เฮ้ย พกปืนแบบนี้มีใบอนุญาตไหม
นี่ไงใบอนุญาตของแก
ไหนอ่ะโอ้ยดีดเป็นลูกแก้วเลย
ทุกหน่วย เกิดเหตุยิงกันที่ถนนสาย 24 และถนนนอร์ทเวสต์
เดี๋ยวจัดให้ วางปืนลงเขาคือตำรวจนอกคอกยอดกังฟู
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลยไอ้กังฟูแค่ฉันไม่อยู่แป๊บเดียวแกพังบ้านเมืองเป็นว่าเล่นเลยโถ่ไอ้สันดาบ
ฉันลาออก และในตอนนี้เขาต้องกำจัดยอดกังฟูผู้ชั่วร้ายของโลกอดอล์ฟ ฮิตเลอร์หรือฉายากังฟูชั่ว
ฮิตเลอร์ มันคืออาชญากรระดับชาติฉันจะฆ่ามัน
ผมสามารถพาคุณย้อนเวลาไปยังยุคนาซีเยอรมันได้เหมือนกับเครื่อง time machine กำลังเจาะเวลา สวยแล้วสิ ผิดพลาดเจาะเวลาเกินกำหนด
ผมย้อนเวลามามากเกินไป จนโผล่มายุคของไวกิ้ง ผมคือตำรวจ จากอนาคต ผมต้องให้คุณช่วย
เตรียมพบกับการผจญภัยสุดพิลึกพิลั่นโลกที่ไม่เคยพบในภาพยนตร์เรื่องใดเตรียมพบกับ KUNG FURY
ให้เสียงภาษาไทยโดย Colgate Studio